การเลี้ยงลูกแบบตามใจจะทำให้ลูกเสียคนนะครับพ่อแม่หลายคนนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าบางทีการตามใจลูกโดยที่ไม่มีกรอบมากเกินไปครับทำให้ลูกเสียคนได้ครับสาเหตุก็เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยเวลาเกิดมาเนี่ยเราจะมีจิตใต้สำนึกอยู่นะครับโดยเฉพาะเด็กเนี่ยในช่วงศูนย์ถึงสิบขวบเนี่ยช่วงที่จิตใต้สำนึกกำลังเปิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของเขาเขาจะทำไปด้วยจิตใต้สำนึกซึ่งจิตใต้สำนึกเนี่ยจะบันทึกไปว่าสิ่งไหนนะครับทำให้เขามีความสุขเขาจะไปทำเพิ่มสิ่งไหนที่ทำให้เขาเจ็บปวดเขาก็จะหนีนะครับเพราะนั้นสาเหตุที่การตามใจเนี่ยจะทำให้มีปัญหาเพราะว่าข้อที่หนึ่งนะครับคือจิตใต้สำนึกเนี่ยจะเข้าไปหาความสุขที่ง่ายที่สุดก่อนเสมอแล้วก็ความสุขไหนที่ยากเนี่ยจิตใต้สำนึกจะไม่เอาจะหาอะไรที่ความสุขง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตดีๆเวลาเด็กต้องการอะไรเนี่ยเด็กจะไม่พยายามทำเองจะร้องไห้โวยวายหรือเรียกร้องหรืออะไรก็ตามนะครับที่จะทำให้พ่อแม่ยอมหรือจัดการให้นะครับแต่ใช้ความพยายามเนี่ยเด็กก็จะไม่อยากทำหรือไม่ต้องการที่จะทำนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือพ่อแม่บางคนเนี่ยก็คือจุดอดทนต่ำนะครับเพราะว่าโดนลูกงอแงโวยวายหรือทำอะไรบางอย่างแล้วก็กลายเป็นว่าไม่กล้าที่จะห้ามปรามลูกนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็จะตามใจลูกพอตามใจลูกลูกก็จะเรียนรู้ว่าในการที่จะได้สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเขาต้องใช้วิธีนี้วิธีนี้ซึ่งไอ้วิธีที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยมันจะไม่สามารถใช้กับชีวิตจริงได้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเขาออกไปใช้ชีวิตเขาก็จะไม่สามารถได้ในสิ่งที่เขาต้องการเพราะว่าเวลาเขาเรียกร้องก็ไม่มีใครให้และก็สุดท้ายเขาก็จะต้องกลับมาอยู่กับพ่อแม่นะครับแล้วจิตใต้สำนึกเขาก็จะรู้สึกว่าพ่อแม่ปลอดภัยที่สุดนะครับกลายเป็นว่าเวลาไปทำงานเขาก็ทำไม่ได้เวลาไปเรียนแข่งเขาก็สู้ไม่ได้ครับเพราะเขาเรียนรู้ว่าจะทำอะไรให้ง่ายๆนะครับแล้วก็สิ่งที่ง่ายสุดคือการอยู่กับพ่อแม่เราจึงเห็นเด็กบางคนที่ไม่ยอมไปไหนนะครับจะพยายามอยู่กับพ่อแม่จะเล่นเกมไม่ยอมทำอะไรที่มันยากเย็นไม่ยอมทำอะไรที่ท้าทายไม่ยอมแข่งกับคนนะครับเพราะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่พ่อแม่จะต้องผลักดันนะครับจะร่วมด้วยช่วยกันนะครับให้เขาได้ทำอะไรที่เป็นความท้าทายนะครับและให้เขาได้รู้สึกว่าเนี่ยความท้าทายเนี่ยและเขาผ่านมาได้ด้วยตัวเขาเองนะครับซึ่งจะทำให้เขาเรียนรู้ว่าความสุขที่ได้จากการที่เขาท้าทายตัวเองมันมีความสุขมากกว่าการที่ให้อะไรง่ายๆครับโดยเพราะพ่อแม่ที่ให้อะไรลูกง่ายเกินไปนะครับก็จะทำให้ลูกกลายเป็น loser ในระยะยาวได้เลยนะครับข้อที่สองครับในจิตใต้สำนึกเนี่ยเขาจะสนใจความสุขระยะสั้นนะครับและไม่สนใจภาพในระยะยาวถ้าภาพนั้นเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายให้เพราะนั้นสิ่งสำคัญนะครับถ้าตัวเขาไม่มีเป้าหมายในระยะยาวเขาจะเลือกอะไรที่มันเป็นความสุขระยะสั้นนะครับซึ่งไอ้ความสุขระยะสั้นนี่แหละที่เป็นตัวปัญหานะครับเหมือนกับว่าถ้าเราไปดูเราจะเห็นเด็กที่เรียนจบคณะดีๆครับจบหมอวิศวะนิติหรือทันตะหรืออะไรก็ตามคนพวกนี้เขาจะต้องเรียนหนักก็ต้องอ่านหนังสือหนักแล้วก็กว่าจะได้รางวัลชีวิตนะครับแต่มันจะมีเด็กบางคนที่แบบว่าช่วงเวลาเรียนก็ไปเที่ยวเล่นนะครับไปหลั่นล้าไป เที่ยวเธคเที่ยวผับหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะว่าเด็กพวกนี้สนใจแค่ความสุขในระยะสั้นครับซึ่งมาจากการเรียนรู้ที่พ่อแม่เนี่ยมักจะตามใจให้ทำอะไรที่แบบว่าอะไรที่เป็นความสุขทำไปเลยทำไปเลยครับมันจะมี mindset อย่างเงี้ยเพราะนั้นก็จะเห็นนะครับพ่อแม่ที่เป็นตัวอย่างนี้ก็จะเป็นพ่อแม่ที่แบบว่ากินเหล้าเมายานะครับหาความสุขด้วยการสังสรรค์ปาร์ตี้หรือหาความสุขในการเล่นไพ่หรืออะไรก็ตามซึ่งเด็กอาจจะเรียนรู้ว่าอ๋อวิธีหาความสุขของพ่อแม่คือหาอะไรที่มันสั้นๆง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ต้องรอระยะยาวนะครับเราจึงเห็นคนบางคนที่โตมาชีวิตฉันขอให้มีความสุขดู Netflix ก็มีความสุขซึ่งการมีความสุขแบบนี้มันก็ไม่ได้ผิดเพียงแต่ว่าการที่เราเลือกความสุขที่มันระยะสั้นเนี่ยในระยะยาวเราจะมีความทุกข์นะครับแต่คนที่เลือกทำบางสิ่งนะครับที่จะเก็บเกี่ยวในความสุขระยะยาวเนี่ยคนนั้นก็จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับหลายๆทักษะนะครับอาจจะต้องใช้เวลา ห้าถึงสิบ ปีในการเตรียมความพร้อมหลายๆการกระทำนะครับเราต้องเตรียมมาระยะหนึ่งนะครับอย่างเช่นเวลาที่ไหนนะครับที่จะต้องป้องกันน้ำท่วมครับเขาใช้เวลา ห้าถึงสิบ ปีในการสร้างเขื่อนนะครับเช่นเดียวกันครับในการพัฒนาตัวเองเพื่อจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวเองในระยะยาวนะครับซึ่งคนที่ถูกสอนให้เตรียมตัวเองในระยะยาวเนี่ยคนนั้นก็จะมีชีวิตที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับคนที่มองหาแต่ความสุขระยะสั้นนะครับความสุขระยะสั้นนี่มีเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดนะครับเที่ยวเธคเที่ยวผับเซ็กต่างๆครับโดยเฉพาะคนที่คิดระยะสั้นก็จะบางทีก็เวลามีเซ็กก็ไม่ได้ป้องกันเกิดท้องก่อนแต่งเกิดเป็นโรคหรืออะไรก็ตามเราจึงเห็นคนเหล่านี้มักจะสร้างปัญหาให้ตัวเองในระยะยาวนะครับเพราะนั้นความสุขระยะสั้นจะสร้างปัญหาให้คุณระยะยาวนะครับเพราะนั้นให้โฟกัสไปที่เป้าหมายที่มันไกลนะครับแล้วก็อะไรที่ทำให้เราจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นเลือกเป้าหมายนั้นนะครับแล้วสุดท้ายเราจะขอบคุณตัวเองครับแล้ววันหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราบอกให้ลูกสามารถเลือกเป้าหมายระยะยาวได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมานั่งปวดหัวในการแก้ปัญหาเขาทีหลังนะครับเพราะนั้นใครที่มีปัญหานะครับเรื่องจัดการอารมณ์นะครับพยายามแบบว่าไม่กล้าปฏิเสธอะไรในสิ่งที่ดีกับลูกครับและบางครั้งเนี่ยก็มีความรู้สึกผิดเวลาเลี้ยงลูกพ่อแม่ที่มีความรู้สึกผิดเลี้ยงลูกเนี่ยมักจะเป็นพ่อแม่ที่ดูเหมือนใจดีแต่ตามใจแล้วก็ทำให้ลูกเสียคนนะครับสุดท้ายเนี่ยก็จะมาว่าลูกทีหลังนะครับว่าทำไมลูกเป็นอย่างนี้อุตส่าห์ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วก็มาจากสิ่งที่เราเลี้ยงอ่ะเราเลี้ยงให้เขาตามใจเพราะว่าเรามีความรู้สึกผิดลึกๆเพราะนั้นสิ่งที่จะช่วยได้คือเราต้องไปปลดล็อกความรู้สึกผิดซึ่งจะทำให้เราเนี่ยตัดสินใจเพื่อลูกได้ในระยะยาวนะครับใครสนใจก็พิมพ์ พี ซี เข้ามานะครับรักและห่วงใย Coach Adinan